วัยเหมือนโกหก น้องโพธิ์ ลูกชาคริตโตอีกขั้นฉายแววพระเอก เป็นหนุ่มแล้วครับ หล่อวันหล่อคืน ติดตามเลี้ยงออนไลน์กันมาแต่เกิดจนปัจจุบันน้องโพธิ์ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพระเอกชาคริตแย้มนาม กับแอน ภัทธิราอายุหกขวบแล้ว พัฒนาการดีมากๆ พอๆกับหน้าตาเลยแหละค่ะ ยิ่งภาพล่าสุดที่พ่อชาคริตแม่แอนพร้อมใจโพสต์อวดผ่านไอจี ซึ่งอีกไม่กี่วันน้องโพก็จะเปิดเทอมเลื่อนชั้นเป็นพี่ปีสองแล้ว บรรดาพี่ๆแฟนคลับเห็นภาพปุ๊บต่างบอกเป็นเสียงเดียวว่าหล่อมาก แบบนี้ว่าที่พระเอกอยู่ไม่ไกลแน่นอน